คือของกับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมนะวันนี้เนี่ยนะครับเรามาอยู่กับช่อง KJ ของเรานั่นเอง ซึ่งวันนี้เนี่ยนะครับนะท่านผู้ชมนะเรามาอยู่ใน map Dungeon Leveling นั่นเองนะครับนะท่านผู้ชมนะนี่ ซึ่งหน้าตาล็อบบี้ของ map คร่าวๆจะเป็นประมาณนี้เลยนั่นเองก็สำหรับวันนี้นะครับนะผมจะพามารีวิว map นี้นะครับเหมือนเป็นเปรียบเสมือนไกด์พามาทัวร์แบบนี้นั่นเองนะครับนะก็ตอนนี้เนี่ยนะครับ map นี้เนี่ยกำลังมาแรงจัดๆเลยเพิ่งเปิดเมื่อประมาณ2-3 เดือนที่แล้วเองก็
Nice.
แนะนำให้ลองมาเล่นครับ คนเล่นแตะหมื่นแล้วนะตอนนี้ก็ถือว่าเป็นแบบที่ผมติดหนึบพอตัวเลยนั่นเอง ก็ถือว่าเป็นแบบแนวลงเป็นแนวลง dungeon ที่สนุกมากๆเลยนะครับก็มาลองเล่นกันได้นะ โอเคไปก่อนที่จะไปดูคลิปนี้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยละกันนะครับสำหรับวันนี้ไปเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าไปท่านผู้ชมไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลย พอเริ่มมาผมเราจะมาเกิดตรงจุดนี้เลยเนาะแล้วมันจะมี 6 อาชีพให้เลือกนะครับนะมันก็จะมี tank Warrior มี Healer Archer Assassin แล้วก็ Mage นั่นเองนะครับผมก็ขออนุญาตเริ่มจากแท้งก่อนเลย ซึ่งอาชีพแท้งเนี่ยนะครับนะเป็นอาชีพที่สำคัญเลยนะสำคัญในอาชีพหนึ่งก็เวลาเราจะเล่นเนี่ยนะครับเราสามารถลง dungeon ได้มากสุด 4 คนนะครับแล้วมันผมขออนุญาตเล่นเป็นปาร์ตี้แล้วกันนะ ซึ่งปาร์ตี้นั้นๆเนี่ยนะครับต้องมีแท้งอย่างน้อย 1 คนในการเล่นนะ เวลาเราเล่นด่านยากๆเนี้ยไม่งั้นเราเล่นแบบโอกาสผ่านเนี่ยนะครับนะค่อนข้างที่จะต่ำเลยนะครับพูดง่ายๆคือแทบไม่ผ่านเลย เพราะฉะนั้นแนะนำให้หาแท้งมาเล่นด้วยนะครับแท้งเนี่ยนะครับเป็นอาชีพที่สำคัญมากๆ แต่ข้อเสียของมันคือมันเล่นยากครับผม เล่นยากไม่พอเล่นไม่ดีเดี๋ยวโดนด่าด้วยนะ ก็เป็นอาชีพหลักเลย อาชีพนี้ขาดไม่ได้นะครับ แล้วตอนนี้เนี่ยอาชีพนี้ขาดตลาดด้วยนะ ก็แนะนำนะครับใครที่อยากลองเล่นแบบอาชีพยากๆอะไรตึงๆเนี้ยแนะนำอาชีพนี้เลยครับผมชื่ออาชีพนี้ตึงจริงยากจริง แล้วก็เป็นอาชีพที่ โหดและสำคัญจำเป็นมากๆด้วยประมาณนี้นะครับ ก็ ส่วนในอาชีพต่อไปก็จะเป็นขออนุญาตเอาเป็น Warrior เลยกัน Warrior เนี่ยครับพูดง่ายๆเป็น fighter นะครับกึ่งเลือดกึ่ง damage เราจะต้องรอให้แท้งเนี่ยนะครับนะเข้าไปก่อนเราถึงจะเข้าไปทำ damage ตามนะ ซึ่ง Warrior เนี่ยนะครับทำ damage แบบ splash หรือโจมตีแบบเป็นหมู่นั่นเองก็เป็นอาชีพที่โหดเอาเรื่องเลยนะ ก็สำหรับคนที่ยังอยากลองเล่นแนว fighter แบบนี้ ถือว่าแนะนำครับ damage แรงมากอาชีพนี้สุดๆเลย เป็นอาชีพที่โหดอาชีพหนึ่งเลยก็ลองเล่นกันได้นะ ส่วนต่อไปเนี่ยนะครับนะก็จะเป็นทางด้านของ healer healer ตามชื่อมาเลยครับ จะคอย heal ให้กับเพื่อนๆนะครับนะเป็นการฟื้นฟูเลือดให้กับคนในทีมนั่นเองก็ประมาณนี้นะครับผมเป็นอาชีพที่สำคัญมากๆ ก็ถือว่าในตี้นึงเนี่ยครับเราจะต้องมี healer หนึ่งคนด้วยนั่นเองนะไม่งั้นโอกาสผ่านเนี่ยต่ำเหมือนกันนะพอๆกับแท้งเลย ก็เวลาเราเล่นเนี่ยเราสามารถลงได้มากสุด 4 คนต่อ1 dungeon ครับผมก็ เราจะต้องมี1แท้ง1 healer แล้วก็ 2 ตัวทำ damage นั่นเองนะครับผมก็เป็นพื้นฐาน basic คร่าวๆประมาณนี้แล้วกัน ก็ healer สำหรับใครที่อยากลองเล่นแนว support แนวนี้ก็มาลองกันได้ครับผมเป็นอาชีพที่สำคัญเลย แล้วในส่วนต่อไปก็จะเป็นทางด้านของ Assassin ครับ Assassin ซึ่งอาชีพนี้เป็น Assassin สาย stealth นะ จะเป็นเหมือนตัวที่แบบว่า พูดไงท่านผู้ชมตัวทำ damage แรงแต่ว่าเลือดเนี่ยนะครับนะค่อนข้างจะน้อยเป็นตัวบางเลยแหละแต่ว่า damage แรงมากๆ ก็ตัวนี้ตีเป็น splash หรือตีเป็นหมู่เหมือนกันนะครับบาง skill เนาะก็เป็นอาชีพที่โหดเอาเรื่องเลยอาชีพหนึ่งก็ เวลาเราจะเล่นเนี่ยนะครับเราต้องกะจังหวะดีๆเนาะรอให้แท้งเนี่ยเข้าไปก่อนเราถึงจะเข้าตามไปนั่นเองสำหรับ Assassin เนี่ยจะต้องกะจังหวะเป็น ประมาณนี้ถ้ากะจังหวะพลาดก็คือจบเลยนะครับเผลอๆโดนเพื่อนด่าด้วยก็ประมาณนี้แล้วกัน และในส่วนต่อไปเนี่ยนะครับก็จะเป็นของ Mage ซึ่ง Mage เนี่ยนะครับนะก็จะเป็นตัวทำ damage ที่โหดที่สุดสำหรับ พวกตัวทำ damage ทั้งหลาย แล้วนั่นเองนะ <laughs> ก็ในความคิดผมเนี่ยนะครับก็ Mage น่าจะตึงสุดแล้วแหละ ก็นั่นแหละนะครับนะเป็นตัวที่ damage แรงนะครับเคลียร์มอนไวด้วยแต่ว่าข้อเสียก็คือมันบางนะ เพราะฉะนั้นเวลาเราจะเล่นแนะนำให้อัพเลือดนั่นเองนะครับผม ก็นั่นแหละเดี๋ยวผมจะมาสอนอัพ stat อีกทีนึงนะโอเคก็ประมาณนี้ แล้วในส่วนอาชีพสุดท้ายนะครับ อาชีพที่กากที่สุดในเกมสำหรับผมเลยนั่นก็คือ Archer ครับผม อันนี้พูดตรงๆแบบไม่อวยครับ damage แรงมากครับผม แต่ว่า มันตีตัวเดี่ยวครับ damage แรง ตีไกล แต่ว่าเลือดบางแล้วก็ตีตัวเดี่ยวนั่นเองครับ เวลาเราเล่นด่านยากๆเนี่ยนะ monster มันจะมากันเยอะครับ เพราะฉะนั้นแนะนำให้ เอา DPS ตัวอื่นดีกว่า เพราะ Archer เนี่ยมันมี skill ตีหมู่ มี skill เดียวด้วย แล้วก็มี skill charge ด้วยนะครับนะ เพราะฉะนั้นแนะนำให้หาอาชีพอื่นดีกว่า เวลาจะเล่นนะไม่ค่อยแนะนำ Archer เท่าไหร่ แต่สำหรับใครที่อยากลองเล่นเนี่ยก็เล่นได้ครับ เพราะว่าข้อดีจริง ๆของมันเลยก็คือ ของที่มันขายเนี่ยครับค่อนข้างที่จะถูกกันเลยทีเดียว เพราะว่าของมันเนี่ยมันไม่ค่อยมีคนเล่นครับผมราคามันเลยถูกนั่นเองนะ ก็ไปลองเล่นกันได้อะประมาณนี้แล้วกัน โอเคมาเดี๋ยวผมจะเริ่มแนะนำระบบเกมในส่วนของพวก NPC แล้วก็ System ต่างๆ นั่นเองนะ โอเคผมอนุญาตเริ่มจาก ระบบนี้ก่อนเลยนะครับ ก็เวลาเราเปิด ไอคอนอันแรกขึ้นมาเนี่ยนะครับนะมันจะมีคลังอาวุธของเราแล้วก็เสื้อผ้าอุปกรณ์ที่เราใส่นะครับ แล้วมันจะมี stat ด้านล่างเลยเนาะก็มันจะมี Strength ครับ Endurance มี Dex มี Intelligence แล้วก็มี Wisdom ครับผมสำหรับ Strength ก็เป็นอัพ damage กายภาพนะ ส่วน Endurance อัพเลือดครับผม Dex ก็คืออัพการโจมตีไวนะครับ Attack Speed Intelligence เนี่ยนะครับอัพ damage เวทแล้วก็ Wisdom เป็นอัพ mana นั่นเอง ก็ประมาณนี้ แล้วเวลา stat เนี่ยนะครับนะเราสามารถดูได้ด้านขวาข้างๆที่อัพเลยนะครับ เราสามารถเลื่อนลงมาด้านล่างได้ด้วยนะ มันก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับผมแล้วก็จะมี Talent Talent คืออะไรครับ Talent เหมือนเป็น skill แบบพูดไงดีเหมือน passive ติดตัวมานั่นเองนะครับ ใช้3เพชรในการสุ่มนั่นเองเนาะก็ถือว่า แพงอยู่นะครับผมก็เพชรหาได้จากไหนเพชรหาได้จากการลง dungeon เหมือนกันนั่นเองก็ประมาณนี้นะครับ แล้วเวลาเราจะ re stat ใช้ 350 โกตอนเล่นแรกๆเนี่ยนะครับถ้าจำไม่ผิดน่าจะใช้ 270 โกมั้งมันน่าจะเยอะตามเวลหรือเยอะตามอะไรนี่แหละไม่แน่ใจเหมือนกันก็ค่อนข้างประมาณ 250 ถึง 400 ประมาณนี้นะฮะในการ re stat หนึ่งรอบ และในส่วนต่อไปครับ identify item ครับผม identify item คืออะไร เวลาเราลง dungeon มา1 ดันเนี่ยนะครับผมก็ถ้าสมมติเราลงชนะนะ เวลาเราลงอยู่มันจะมีกล่องให้เปิดครับเดี๋ยวผมซื้อไอเทมมาให้ท่านผู้ชมดูก่อนเวลาเราลงชนะเนี่ยนะครับ เราจะได้ไอเทมนี่มานะครับ identify อะไรต่างๆนานานั่นแหละนะ แล้ว ท่านผู้ชมอาจจะสงสัยใช่ไหมว่าไอ้พวกนี้เนี่ยนะครับเราจะทำให้มันออกมาเป็นไอเทมที่แบบเราใช้ได้ยังไงก็ นี่ครับ เราสามารถใช้มันได้เนี่ยนะครับ หลังจาก identify แล้วเท่านั้นนะนี่ เรามาที่ Blacksmith ครับผม มันจะเลือก identify item ให้นะ แล้วก็กด identify item ไปเลยนะครับ นี่เห็นปะมันจะปลดล็อกไอเทมที่เราได้มาแบบเมื่อกี้เนี่ยนะครับนะทีนี้เราก็สามารถใช้งานมันได้แล้วนั่นเอง แล้วต่อไปเนี่ยครับเรียกว่าเป็น enchant ตีบวก อันนี้พูดง่ายๆเลยนะครับ ก็คือตีบวกก็มีโล่กัน-1ด้วยนะครับ เวลาเราตีบวก ถ้าเราตีบวกสำเร็จมันจะบวก1นะครับ ถ้าเป็น fail มันจะ ไม่บวกแล้วก็ไม่ลบ แต่ถ้าเป็น critical fail มันจะลบประมาณนี้นะครับ แนะนำให้ใช้โล่ โล่เนี่ยนะครับ เป็นโล่กัน critical fail นะ แนะนำให้ใช้หลังบวก6นะครับ ผมก็ประมาณนี้ ส่วนโลพารามครับผม ก็เวลาไอเทมเนี่ยนะครับนะท่านผู้ชมเห็นปะมันจะมี stat ด้านล่างอยู่ครับผมเราสามารถที่จะกด re stat ด้านล่างได้นะครับ ก็ โกเนี่ยนะครับนะมันจะยิ่งใช้แพงเมื่อต่อชิ้นนั้นเนี่ยนะครับนะยิ่งหายากครับพูดง่ายๆเลยอ่ะสมมติสีเขียวใช้75สีม่วงเนี่ยครับใช้600ก็ เพราะว่าความแรงของมันเนี่ยมันต่างกันมากๆเลยนะ เวลา re stat ทีมันก็ นั่นแหละท่านผู้ชมราคามันก็เลยต่างขนาดนั้นนะครับ แต่มันจะมีอยู่อันนึงนะครับที่เว้นไว้นะนั่นก็คือระดับสีแดง mythic ก็อันนี้ไม่ได้ใช้โกครับ อันนี้ใช้เป็นเพชรแทนใช้ประมาณ 3-4 เพชรประมาณนี้นะ ไม่ก็ 5 เพชรประมาณนี้นะครับผมสำหรับชิ้นแดงนะโอเค แล้วในส่วนต่อไป Merchant ครับ Merchant จะเป็น shop จะเป็นตัวขายของแล้วก็เป็นตัวรับซื้อด้วยนั่นเองนะ ก็ shop นี้ที่นี้บอกตามตรงครับไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่ มันจะคุ้มแค่บางชิ้นนะจริงๆอ่ะก็แนะนำไม่ให้ซื้อพวกนี้ แนะนำให้ไปซื้อจากราคาที่เขาขายกันเองดีกว่า อันนี้จะคุ้มมากกว่านะครับผมเห็นไหม ราคามันจะถูกกว่าเพราะ merchant มันชอบขายแพงนั่นไงแล้วก็ประสิทธิภาพมันดีกว่าด้วย ส่วน merchant อีกอันนึงเนี่ยนะครับนั่นก็คือ sell item นะครับไอ้พวกนี้เราสามารถขายของให้ merchant ได้นะครับนี่เห็นปะขาย15 โกกด sell ไปก็ได้มันเรียบร้อย15 โกนั่นเองนะครับผม เวลาเราจะขายของให้ merchant เนี่ยนะครับแนะนำให้ขายระดับสีเทาถึงสีฟ้านะครับนั่นก็คือ uncommon common แล้วก็ rare นั่นเองนะก็ระดับสีม่วง epic สีทอง legend แล้วก็ mythic สีแดงเนี่ยไม่แนะนำให้ขายครับผมเพราะว่ามันขายได้ไม่คุ้ม แนะนำให้ไปเก็บขายตอนทีเดียวตอนที่เราสามารถปลดล็อก trade ได้แล้วดีกว่าเวลาจะปลดล็อก trade นะครับนะเห็นรูปไอคอนเหมือนเป็นร้านค้าไหมนี่เรากดไปปุ๊บเวลาตอนแรกเนี่ยมันจะใช้ 5,000 โกในการปลดล็อกนั่นเองถ้าจำไม่ผิดนะก็นั่นแหละพอเราปลดล็อกมาปุ๊บ เราเลือกไอเทมที่จะขายได้เลยครับ ราคาที่เราตั้งได้เนี่ยครับต่ำสุดคือ 700 มากสุดคือ 70,000 นั่นเอง ถ้าขาย 70,000 ไม่น่ามีคนซื้อนะท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นก็นั่นแหละนะครับผมพยายามขายต่ำๆไว้ก็จะขายออกเร็วก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนต่อไปคือ Ruby Master ครับ Ruby Master เป็นตัว game pass ครับ ก็จะไม่พูดเยอะข้ามไปเลยแล้วกัน ส่วนอันนี้เป็นตัว up potion เนี่ยผมให้ potion เนี่ยสมมติตอนแรก potion ผมบวก 10 ถ้าเราอัพไปก็อาจจะบวก 20 30 อะไรประมาณนี้นะ แต่ว่าอันนี้ มันไม่ค่อยคุ้ม เพราะฉะนั้นอย่าไปอัพเลยครับ แนะนำเก็บโกไปทำอย่างอื่นดีกว่า นั้นในส่วนของตรงนี้เนี่ยครับจะเป็น warehouse ครับ warehouse จะอยู่ตรงด้านขวานั่นเองนะ warehouse พูดง่ายๆเหมือนเป็นโกดังเก็บของครับ ในตัวเราเก็บได้ 60 ชิ้น warehouse สามารถเก็บเพิ่มได้อีก 40 ชิ้น ถ้าเราจะเก็บเพิ่มต้องเติมนั่นเอง สั้นๆแค่นี้เลยนั้นในส่วนต่อไปจะเป็น Guild Master ครับผม ซึ่ง Guild Master ตรงนี้เนี่ยนะก็ จะเป็นระบบกิลนั่นเอง ตอนนี้กิลผมเนี่ยนะครับนะก็ พูดง่ายๆเหมือนรับช่วงต่อจากผู้ดูแลคนเก่ามาอีกทีนึงนั่นเองนะครับ ก็คือซื้อมานั่นแหละ ก็ใครอยากที่เข้า ใครที่ยังไม่มีกิลและอยากเข้ากิลเนี่ยเข้าได้นะครับ ก็ถ้าเป็นไปได้ขอเขาเวลเยอะๆหน่อยนั่นเองนะ กลัวเวลน้อยแล้วจะเลิกเล่นไวประมาณนี้นะครับผม ก็ตอนแรกเนี่ยพอเราเข้ามามันจะมีขึ้น Create กับ Leaderboard ใช่ไหมท่านผู้ชมอาจจะสงสัยใช่ไหมครับว่าจอยกิลจอยยังไงก็ เราจะต้องรอให้หัว clan เนี่ยนะครับ หรือเจ้าของกิลเนี่ยเชิญเราเท่านั้นนั่นเองนะไม่งั้นเราจะเข้าไม่ได้นะพอเขาเชิญมาเนี่ยนะครับ มันจะขึ้นข้อความด้านขวาล่างนั่นเองนะครับ ตรงปุ่มกระโดดแถวๆปุ่มกระโดดของผมใน mobile เนี่ยแหละ มันจะขึ้นมานะ ให้ระหว่างจอย กับไอเนี้ยจอยกับอะไรสักอย่างกันไหนท่านผู้ชมจอยกับปฏิเสธอ่ะนั่นแหละ ก็ถ้ากดจอยก็คือเข้ากิลมันจะเปลี่ยนจาก create เป็น my guild นั่นเองนะครับ ซึ่งกิลเนี่ยก็จะมีระบบดูสมาชิก แล้วก็ มี rate นะ มี rate ด้วยนะครับผมก็ rate guild ก็จะประมาณนี้เลยนั่นเอง ยิ่งกิลเวลน้อยเนี่ยครับนะเราจะเห็นอย่างเช่นพอเราสร้างกิลมาอันแรกเนี่ยนะครับ เราอาจจะไม่เห็นเลย เราต้องเล่นไปเรื่อยๆครับ เราต้องให้เลเวลกิลอะ up ไปเรื่อยๆ ตอนนี้เลเวลกิลของผมเวล9ครับผม อย่างเช่นถ้าสมมติเวล1เวล2ก็จะปลดล็อก rate guild แค่อันเดียวนะ ก็จะเพิ่ม10 point ประมาณนี้ ยิ่งเวลเยอะยิ่งปลดล็อก rate guild ยากๆ แล้วจะได้แต้มผลตอบแทนดีมากกว่าเดิมประมาณนี้นะครับผมก็แต้ม point สามารถเอาไปซื้อของใน shop guild ได้นะ ซึ่ง shop guild เนี่ยนะมันจะมีคัมภีร์ตีบวกครับ แล้วก็มีโล่ป้องกันที่ผมบอกไปช่วงต้นคลิปนะ แล้วจะมีให้ซื้อเพชร ซึ่งซื้อเพชรอันเนี้ยผมบอกตามตรงว่า ผมคิดว่าไม่ค่อยคุ้ม เพราะว่า 15 แต้มเราได้แค่1เอง เพราะฉะนั้นแนะนำให้ไปซื้อพวกของตีบวกดีกว่า แล้วในส่วนต่อไปนะครับน่าจะเป็นทางด้านของผ้าคลุมนั่นเองนะ ซึ่งผ้าคลุมเนี่ยนะครับจะใช้อยู่ที่ 50 point guild ในการซื้อนั่นเองเนาะโอเคครับ ก็เวลาเราซื้อมามันจะสุ่มระดับความ rarity ตั้งแต่ common จนถึง mythical เลยนั่นเอง ที่ผมใช้อยู่จะเป็นระดับ epic สีม่วงนั่นเองนะครับ มันจะสุ่มพารามสุ่ม quality ด้วยนะ สุ่มทุกอย่างเลย แล้วก็มี quality ด้วยนี่หว่า ไอเทมเนี่ยนะครับนะ เวลาเราได้มามัน เวลาเรา identify มันเนี่ย มันจะสุ่ม quality ครับ ยิ่ง quality ดี damage จะยิ่งดีขึ้นนะครับ ยิ่ง quality ดี stat ก็ดีขึ้นตามนั่นเองประมาณนี้นะครับผม พยายามอย่าหาซื้อ quality ต่ำๆนะ โอเค ส่วนต่อไปจะเป็นทางด้านของ invasion ครับ ซึ่ง invasion เนี่ยนะครับนะ ก็ผู้เล่นใหม่ข้ามไปได้เลย ไม่ได้สำคัญเลยนะตรงนี้ ก็สำหรับใครที่อยากดูจริงๆก็มาดูได้นะครับ invasion ก็คือเราจะอยู่ฝ่ายศัตรูครับ เราสามารถบุกโจมตีผู้เล่นคนอื่นที่เขากำลังลงดันอยู่ได้นั่นเอง ถ้าเราแพ้เนี่ยนะครับนะ เราจะเสียพวก XP อะไรต่างๆเงี้ย แต่ว่าถ้าเราชนะเนี่ยนะครับ เราจะได้หูแดงมานั่นเอง ก็หูแดงเอาไว้ซื้อของพวกนี้นะ นี่ก็จะมีพวกของตีบวกแล้วก็เพชรอะไรประมาณนี้นะ แต่ว่าพูดตรงๆผมเวล35แล้วผมยังไม่เคยลงเลยนะครับนะ เพราะว่าผมมองว่ามันไม่สำคัญ จริงๆเอาเวลาไปทำลงเล่น raid guild ไปเล่นดันปกติดีกว่า คุ้มกว่าเยอะเลย ก็ประมาณนี้นะครับผม ไม่น่าจะมีอะไรแล้วเอาแบตจะหมด ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับผมท่านผู้ชมก็ไปเดี๋ยวผมพาไปดู map ในเกมเลยดีกว่านะมา นี่แล้วก็ใช่ครับ dungeon เนี่ยนะครับนะเราสามารถ setting มันได้อยู่แล้ว ก็เวลาเราสร้างเนี่ยครับเราสามารถเปิดเป็น private ได้ อันนี้น่าจะรู้กันอยู่แล้ว แล้วก็เราสามารถเปิด invasion ได้ครับ invasion ก็เหมือนกับอันเมื่อกี้เลยครับผม ตอนนี้มันปิดอยู่นะ ถ้าเราเปิด invasion ปุ๊บ เราจะมีสิทธิ์ที่จะมีคนอื่นนะครับนะบุก dungeon ของเรานั่นเอง ถ้าเราสามารถจำกัดไอ้กำจัดเขาได้นะเราจะได้อยู่ที่ 50 โกนั่นเองก็ประมาณนี้นะครับผม แล้วมันจะมีความเลือก easy medium hard อยู่ ก็ถ้าเราอยากเล่น medium เราต้องผ่าน easy ก่อน ถ้าเราอยากเล่น hard เราต้องผ่าน medium ก่อน จะเป็นประมาณนี้นะ ก็แล้วก็จะมี mod ด้วย mod เนี่ยนะครับ ถ้าสมมุติผมปรับ no potion เนี่ยนะครับ นั่นก็คือประมาณว่า ตอนเราไปเล่นดันใช่ไหม เราจะมี potion ที่เราสามารถใช้ได้ใช่ไหมครับ แต่ว่าพอเราปรับเป็น no potion ปุ๊บ เราจะไม่มี potion ให้เล่นเลย ไม่ว่าเราจะแบบไปรีที่แคมป์หรืออะไรอย่างเงี้ย เราจะไม่สามารถใช้ potion ได้เลยนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เราจะได้ผลตอบแทนนั่นก็คือ เราจะได้ EXP มากขึ้นกับโกมากขึ้นนั่นเองอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เหมือนเป็น challenge ที่ยิ่งยากยิ่งได้ของตอบแทนเยอะประมาณนี้แล้วกัน โอเคไปเดี๋ยวผมลองพาไปดูในเกมกันเลยดีกว่านะครับนะท่านผู้ชมนะไปเราไปดูในเกมกันเลย เอาละครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะ ก็สำหรับใครที่เข้ามาตอนแรกนะครับ กด Z เพื่อหยิบอาวุธนะ นี่แล้วก็สำหรับ mobile ก็จะกดรูปดาบคู่ 2 อันเพื่อหยิบอาวุธนั่นเอง ส่วนที่เหลือท่านผู้ชมก็น่าจะรู้อยู่แล้วแหละ แล้วก็ต่อไปเนี่ยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้บนคอมมีบอกนะครับ ตรงด่านแรกโอเคก็ประมาณนี้สามารถ stop คลิปเพื่อดูได้ แล้วก็แคมป์ไฟเนี่ยนะครับนะ มันเอาไว้รีเลือด นี่ท่านผู้ชมเห็นปะแคมป์ไฟจะ restore เลือดกับ MP แล้วก็ potion นั่นเองนะ สมมติ potion ผมหมดปุ๊บ ผมมานั่งแคมป์ไฟเงี้ย แล้ว potion มันจะรีเห็นไหมท่านผู้ชม ตอนเมื่อกี้หมดแล้วนะ เนี่ยอันนี้มันรีมา ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูหน้าตาของ map ดีกว่า โอเคด่านหนึ่งครับผม นี่ monster จะมีเป็นพวก orc กับ goblin นะ อันเดี๋ยวผมให้ดูกอบลิน อันนี้มีแต่ orc ผมหนึ่ง นี่โอเคครับผมแป๊บนึงตีไม่โดนนะ ก็เห็นอาจจะดูง่ายๆนะครับ แต่ถ้าผู้เล่นใหม่มาลองเล่นเนี่ย ผมบอกเลยว่ายากยากนะสำหรับผมยากมากเลยตอนเล่นใหม่ๆแรกๆโอเคครับเมื่อกี้กล่องเขียวผมได้ของเขียว นี่นี่ครับจะเป็นพวกกอบลินนะกอบลินก็จะมีหน้าตาประมาณนี้เลย ก็เกมนี้กราฟิกไม่ได้สูงมากครับ ใครที่มีโทรศัพท์แบบ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็สามารถเล่นได้นะโอเค อันนี้ไม่มีกล่อง ก็ผมขอบอกไว้ก่อนนะครับนะ เดี๋ยวแป๊บนึงหากล่องก่อน ยิงไม่โดนเอ้ยท่านผู้ชม กล่องม่วง เดี๋ยวผมสุ่มก่อน มันจะมีด่านลูกเต๋าด้วยครับ ด่านลูกเต๋าเนี่ยก็คือ มันจะสุ่มตั้งแต่เลข1ถึงเลข6ครับผม ก็มาดูกันว่าเราจะได้อะไร โอ้โห เราได้ว่างเปล่าครับ เสียดายกล่องม่วงนะเนี่ย กล่องม่วงด่าน1หายากอยู่ ก็สมมติ เราเล่นด่านเราเจอกล่องเขียวใช่ไหมครับเวลาเราเล่นกล่องเขียวเนี่ย มันไม่ได้แปลว่าการันตีได้กล่องเขียวมันไม่ได้แปลว่าการันตีได้ของเขียวนะครับ เพราะว่า เรามีสิทธิ์โอกาสที่จะได้ของดีกว่านั้น อย่างเช่นของระดับ rare สีฟ้าหรือของ epic สีม่วง และแน่นอนครับว่ามันมีสิทธิ์ที่เราจะได้ของเกลือเหมือนกันนะครับผมก็ระดับ common สีขาวนั่นเองนะ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะเล่นพาไปเรื่อยๆจนถึงด่านบอสเลยแล้วกันนะครับนะท่านผู้ชมท่านผู้ชมอาจจะสงสัยใช่ไหมว่า exit มันมี exit ด้วย exit คืออะไร exit เหมือนประตูทางออกครับท่านผู้ชมครับ เราสามารถกด exit ได้นะครับ สมมติผมได้เกมเนี้ยอุ้ยผมได้ของฟ้าของม่วงแล้วแบบพอใจแล้วไม่อยากสู้กับบอสเพราะมันเสี่ยงอะไรเงี้ยเราสามารถกด exit ได้เลยครับ พอเรากด exit ปุ๊บเราสามารถ return to lobby ได้เลย เราจะได้ของม่วงกับของม่วงหรือของฟ้าหรือของที่คุณได้อะมันจะได้มันกลับไปนั่นเองนะครับ แล้วก็ได้ EXP ด้วยประมาณนี้สำหรับใครที่มันยังไม่อยากเสี่ยงนะเราได้ของดีๆแล้วอ่ะ โอเคมาเดี๋ยวผมเคลียร์มอนก่อน ผมก็จะเป็นประมาณนี้แล้วนี่เราก็มีนี่นะครับ XP สมุด XP เนี่ยนะครับพอเรากดรับไปปุ๊บเราจะได้ EXP มาด้วยนั่นเอง ก็จริงๆมันมีอีกอันนึงนะครับผมใช่ครับแล้วมันมีสมุดด้วยนะครับนะซึ่งสมุดม่วงอันนี้เนี่ยนะครับมันจะช่วยเพิ่ม buff ให้เรานั่นเองนะครับมันจะมีสิทธิ์แบบได้ buff พวกบวก damage บวกเลือดบวก attack speed อะไรเงี้ยแน่นอนครับว่ามันมีสิทธิ์ที่เราจะได้ debuff ด้วยเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นระวังดีๆเวลาสุ่มก็คิดดีๆแล้วกัน ส่วนตรงนี้เนี่ยนะครับนะดูเหมือนถ้าจะไม่ผิดน่าจะมีแค่ด่านแรกนะ ซึ่งอันเนี้ยด่านแรกจะเป็นเคลียร์ debuff ครับผม สมมุติเราแบบได้ buff อะไรแย่ๆมาเนี่ยเรามากดอันเนี้ยเราสามารถเคลียร์ได้นะ ซึ่งอันนี้น่าจะมีแค่ห้องบอสด่านนี้เท่านั้นนะ ด่านอื่นไม่น่ามีเพราะว่าผมไม่เคยเห็นเหมือนกัน โอเคเดี๋ยวผมเคลียร์บอสก่อน มาเปิดกล่องมา กล่องเขียวครับ กล่องเขียวก็ได้เขียวเลยโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมไปเดี๋ยวเรา exit เลยดีกว่า นี่นะครับพอเรา exit ปุ๊บมันจะขึ้น item found อะไรแบบนี้ให้นะ โอเค แล้วก็ return lobby กลับไปเลยครับ แล้วก็แนะนำนะครับ เวลาแพ้เนี่ย เวลาสมมุติทั้งตี้เนี่ยล้มไปหมดแล้วนะครับ แนะนำให้รีบออกเกมเลย ตอนนั้นเลยนะครับ เพราะว่าเวลาเราออกเกมเนี่ยมันจะทำให้เราไม่เสีย XP หรือไม่ก็เสีย XP น้อยที่สุด แนะนำนะครับให้ออกเกมไปเลยเราไม่ต้องรอเวลาหมดออกเกมไปได้เลยนั่นเองนะนี่ถือว่าเป็น trick เล็กๆน้อยๆแล้วกัน เดี๋ยวผมขายไอ้พวกนี้ไปก่อน แล้วก็เวลาจะขายของไอ้พวกของขาวของเขียวของฟ้าเนี่ยนะครับ แนะนำให้ไป identify ก่อนนะ เพราะว่ามันจะได้ราคาที่สูงกว่า ก็ประมาณนี้เลยครับผมก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้ว แล้วก็ในหน้าล็อบบี้เนี่ยนะครับ มันจะมีสิทธิ์ที่ท่านผู้ชมเห็นกล่องนี้ไหม กล่องนี้เนี่ยนะครับนะเราจะเปิดได้เมื่อเรา join group กับ live เกมแล้วเท่านั้นใช่ปะแต่ความจริงแล้วเนี่ยนะครับนะมันจะมีกล่องพวกเนี้ย สุ่ม spawn ครับมันจะสุ่ม spawn สุ่มเกิดด้วยนะและสุ่มสีด้วย ว่ามันจะเกิดที่ไหนนะท่านผู้ชมต้องลองไปสำรวจ map นี้เอานั่นเองโอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนด้านหลังนี้นะครับ อันนี้ Arena Master นะก็คือเราสามารถที่จะฝึกได้เราลอง damage ได้นะครับ มาดูกันว่า damage เราเท่าไหร่ ส่วนอันนี้เป็น PVP Zone ครับ ก็เป็นลานประลอง Arena ประมาณนี้นะครับผมมา PVP กันเองเลย ได้ตรงนี้โอเค ก็ประมาณนี้ ส่วนที่เหลือก็ไม่มีอะไรเลยครับ ก็น่าจะเป็นพวกของตกแต่ง เดี๋ยวเราไปสำรวจกันดูได้นะโอเค ก็ประมาณนี้นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ใครที่ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน เสียงอาจจะแปลกๆนิดนึงต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะทำให้ดีกว่าเดิมก็สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ จุ๊บจุ๊บ